อาจดูคล้ายคนธรรมดา แต่สมองไม่ธรรมดา ที่สำคัญคือทำออกมาไม่ธรรมดาเธอลองได้ดูนี่และแสงที่เชิดและชูโลกสร้างสรรค์ให้พรังระพรูเอาหัวใจไปเต็มประตูที่มาโชว์ขึ้นให้เราได้ดูโอ้โห สาธุประดิษฐ์ โอ้โห สาธุประดิษฐ์ ต้องสาสา สาธุประดิษฐ์ โอ้โห สาธุประดิษฐ์ ต้องสา สา สาธุประดิษฐ์
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กลับมาพบกันอีกเป็นตอนที่ห้าแล้วนะครับสำหรับรายการสาธุประดิษฐ์รายการที่เชิดชูสมองยกย่องนักคิดที่ลงมือทำครับ
ค่ะ ค่ะ ทุกคืนวันอังคารเวลาหนึ่งทุ่มครึ่งถึงสองทุ่มทางช่อง
ครับ
PSI Channel สาระดี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแห่งนี้ค่ะ
ครับ
เพื่อที่จะพาไปพูดคุยกับเยาวชนนักประดิษฐ์จากทุกโรงเรียนทั่วประเทศเลย
ใช่
ซึ่งในตอนนี้นะก็มีโรงเรียนต่างๆ แล้วเริ่มติดต่อเข้ามากันเยอะแยะมากมายไปหมดเลยว่า
ว่า
เมื่อไหร่จะมาหาหนูสักที
โอ้เนาะ
เออ
ใช่ไหม
แบบเยอะมากจริงๆ
ใช่ครับใช่ครับ
แต่ก็ต้องขอบอกกันก่อนนะคะ ว่าใจเย็นอีกนิดนึงนะคะเพราะว่า
นิดหนึ่งนิดหนึ่งฮะ
รับรองเราจะได้เจอกันแน่นอนค่ะ
ตอนนี้กำลังจะทยอยนำเสนอเลยนะแน่นอนและแต่ถ้าคุณผู้ชมที่ดูอยู่ท่านใดนะครับมีสิ่งประดิษฐ์ที่แปลกใหม่จากน้องๆนักเรียนที่อยากจะนำเสนอกับเราโรงเรียนไหนก็ได้นะ
ใช่แล้วค่ะ อ่ะ จ้ะ อ่ะ อ่ะโรงเรียนไหนก็ได้นะ
แล้วไม่รู้จะติดต่อกับเราช่องทางไหนทำไงดีครับน้องโจครับ
อ๋อ ทำอย่างนี้เลยค่ะเชิญติดต่อเข้ามาตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลยค่ะนะคะ
ครับ ขึ้นให้เลยขึ้นให้เลย
เราจะลงมติกันค่ะว่า
ครับ
เจ๋งจริง เราจะตามไปสาธุกันถึงที่เลยทีเดียวค่ะ
ใช่ครับซึ่งทำความเข้าใจกันนิดนึงก่อนดีกว่านะ
จ้ะว่า
เจ๋งจริงในที่นี้นะครับคุณผู้ชมครับไม่ได้หมายความว่าต้องเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่อลังการล้านแปดถึงขั้นแบบพลิกโลกอะไรอย่างนี้เสมอไปนะ
อ่าใช่นะ
เพราะว่าบางทีนี่มันอาจจะเป็นอะไรที่ง่ายๆนะครับไม่ซับซ้อนแต่ดูแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ย
จ้ะ จ้ะ เฮ้ย
คิดได้ไงอ่ะ
เออใช่
ใช่ไหมและที่สำคัญนะสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้จริงๆแค่นี้ก็เรียกว่าเจ๋งสำหรับเราแล้วครับคุณผู้ชมครับ
ใช่ใช่ เออ เออ ใช่แล้วค่ะแต่ถ้าหากคุณผู้ชมท่านใดนะคะยังมองไม่เห็นภาพเลยว่าไอ้ที่มันเรียบง่ายแต่ใช้ได้จริงๆเจ๋งจริงๆเนี่ยมันเป็นยังไงนะคะ
อืม อืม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 
สิ่งประดิษฐ์ที่เราจะมาสาธุกันเนี้ยในวันนี้ก็คงจะเป็นตัวอย่างกันได้อย่างดีทีเดียวเลย
ครับ เหรอครับ
ใช่
แล้ววันนี้เรา เขาเป็นใครมาจากไหนแล้วมีอะไรมาภูมิใจเสนอบ้างจ๊ะน้องโจจ๊ะ
ยังไม่บอกดีคะคุณขา
อีกแล้วนะ
ค่ะบอกไม่ได้แล้วค่ะ
ความลับตลอดเลยรายการนี้นะเออ
ค่ะก็ของแบบนี้ก็ต้องตามไปดูกันเองนะคะแต่เราขอเกริ่นไว้นิดนึงค่ะว่า
เออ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  ได้ เออนิดนึงนะนิดเดียว
อันนี้เนี่ยนะหากคุณผู้ชม
นิดเดียว อ่าเออเออเอาแล้วเกี่ยวกับคุณผู้ชมแล้วนะครับ
จบแล้วพี่
เฮ้ย
อ้าว
สั้นไปนิดนึง
อ้าวก็พี่บอกนิดนึง
ไม่ไม่ไม่หมายความว่าเอาให้รู้เรื่องหน่อยหนึ่งไอ้พอเป็นน้ำจิ้มอะไรอย่างงี้เออเออ
อ๋อ เอาให้รู้แล้วโอเคค่ะ หากคุณผู้ชมท่านใดนะคะมีเรือกสวนไร่นาอยู่แล้วก็
จ้ะ เออ
จะต้องสนใจกับเจ้าสิ่งประดิษฐ์นี้อย่างแน่นอนเลยทีเดียว
เยอะเลยเยอะเลยหลายท่านเลย
เยอะนะ
หลายท่านเลยทีเดียวที่เป็นแฟนเราที่มีเลือกสวนไร่นาอยู่นะเออ
โอ้ ใช่ ถ้าอยากรู้แล้วตามไปคุยกับน้องๆกันเลยดีกว่าค่ะในช่วง
เออ สนทนาสาธุครับ ไป ใจไหมครับน้องจูครับเราจะไป อะไรกันน้องอยู่ไหน
ไม่ไกลเลยนี่ถึงแล้วเนี่ยตอนนี้เราก็อยู่กับน้องๆกันแล้วค่ะผู้นักประดิษฐ์คิดค้นทองห่อกระทองเก็บนี่เองค่ะ
ครับ จากโรงเรียน
วัดทรงธรรมค่ะ
โอ้สวัสดีครับน้องๆครับสวัสดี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 ครับ
สวัสดีค่ะ
ต้องถามถ้าอย่างนี้ต้องถามแล้วล่ะ
ว่า
แรงบันดาลใจมาจากอะไรอะครับเนี่ย
ก็คือว่าที่บ้านนะคะมันเป็นสวนมะม่วงค่ะแล้วทีนี้พอเวลาเราเราห่อมะม่วงอย่างเงี้ยมะม่วงมันจะชอบแบบ
อืม
มันจะมีแมลงมากินมะม่วงทำให้มะม่วงเสียหายอะค่ะแล้วก็ไม่สามารถเอาไปขายได้ใช่ไหมคะ
ใช่ เขาก็จะต้องห่อไว้
ใช่ค่ะห่อไว้เพื่อป้องกันแมลงมาเกาะกินมะม่วงจะได้ออกมาสวยๆไม่มีรูไม่มีอะไรแซะค่ะ
ใช่ แล้ว
แล้วส่วนทองเก็บเนี่ยนะคะ
ฮะ
คุณปู่จะชอบใช้ตะกร้อค่ะสอยลงมาค่ะเวลาเราห่อ
ครับ
และและทีนี้เหมือนว่าพอเราสอยสอยลงมาเสร็จเราก็ต้อง เราก็ต้องดึงมะม่วงออกมาสอยเสร็จก็สาวออกสาวออกเราก็เลยคิดค้นทองเก็บขึ้นมาเพื่อ
อืม
เวลาเราสอยใช่ไหมคะมันจะไหลลงมาตามถุงอัวเลยค่ะ
ครับ นั่นก็หมายความว่าพอดึงปั๊บก็เก็บเลย
ใช่ค่ะ
เออ
เออ
แต่แล้วเราก็ไม่ต้องกลัว
เก็บปุ๊บถึงพื้นได้ปั๊บไม่ต้องเสียเวลาชัก
เออ ขั้นตอนเดียวเลย
เออเจ๋ง
แล้วเราก็ไม่ต้องกลัว
เออ
อ่ะ
ที่แบบว่า มะม่วงจะไปเสียสีกับถุงอัวเนี่ยนะคะเพราะว่ามันมีถุงพลาสติกที่เราห่อไปแล้วอะค่ะพอมัน
เออเออ
อ๋
นั่น
ไหลมันก็จะไหล
นั่น
อก็คืออย่างนี้
นี่คือข้อดีของมันค่ะ
เอ
เออรถอ่ะ
อจบอะจบอะจบอะใครเป็นคนคิดครับตัวนี้
อันนี้พวกเราช่วยกันคิดค่ะ
ช่วยกันคิดเลยใช่ไหม
อ๋อ
ถามนิดนึงมอะไรกันลูก
มหนึ่งค่ะ
ไงคุณผู้ชมมหนึ่งทองห่อทองเก็บคุณเออจริงๆเลยเชียวแล้ว อันนี้ก็คือทำมาเพื่อที่เวลาบ้านเรามีสวนมะม่วงอะไรอย่างนี้มันจะง่ายต่อการดูแลรักษาและตอนเก็บ ใช่ไหมฮะโอ้โหดีมากเลย
จ้ะ
ใช้เวลาประดิษฐ์นานไหม ไอ้ตัวเนี้ย
อันนี้นะคะเราก็
คิดนานไหม
เราก็ต้องสังเกตจากสิ่งที่เราเห็นทุกๆวันนะคะ อย่างเวลาเราเห็นอย่างนี้มันเสียเวลาค่ะ
อืม
เราก็เราค่อยๆคิดวันละเล็กวันละน้อยแล้วค่ะ แล้วเราก็มาดัดแปลงวัสดุค่ะ อย่างอันนี้นะคะ
อืม
ตอนแรกเราก็คิดว่าน่าจะเป็นไม้ไผ่ค่ะ
เออ
แต่ทีนี้ถ้าเราใช้ไม้ไผ่นะคะ
อืม อืม
มันก็จะไม่ทนทานค่ะ ถ้าเราใช้อันนี้เราก็จะทนทานนะคะ
ใช่
แล้วก็จะสามารถอยู่ได้หลายปีด้วยค่ะ
เบากว่าด้วยปะ
ใช่ค่ะ จะเบากว่าด้วยค่ะ
ใช่ไหม เออแหมคุณผู้ชมครับและกว่าจะมาเป็นไอ้ทองห่อทองเก็บนี้ได้เนี่ย พี่ว่าไม่มีคือพอเริ่มคิดปั๊บเนี่ยนะ
จ้ะ
มันก็คงไม่ออกมาเป็นรูปนี้เลยมั้ง
มัน ใช่
ผ่านมากี่ขั้นตอนกี่วิธีแล้วครับลองผิดลองถูกกันมาเนี่ย
ก็มีหลายขั้นตอนนะคะ
ครับ
ตอนแรกก็คิดอย่างที่บอกค่ะ เป็นไม้ไผ่ค่ะ
ไม้ไผ่เออ
แล้วตอนแรกอันนี้นะคะ เราก็ไม่คิดว่าจะมีอันนี้ด้วยค่ะ
เออ
อาจจะทำให้มันสั้นหน่อยค่ะ แต่ว่าถ้าบ้านเราเป็นสวนใช่ไหมคะ
อืม ครับ
เราก็ทำต่อความยาวไปได้ค่ะ
ใช่ไหมก็จะเก็บได้ทีละเยอะเลยคนนี้
ค่ะ
อ๋อเลิศเลิศเลิศอ่ะ
เออเลิศนะ
แต่ที่เราใช้นี้นะคะมัน
ครับ
ทนทานกว่าค่ะ ถ้าเราใช้ไม้ไผ่ใช่ไหมคะสมมติว่าเราวางแรงมันก็แตกแล้วอะค่ะ
ครับ เอ
อ่าใช่
เห็นไหม
เออใช่นะ
รอบคอบด้วยนะรอบคอบด้วยนะ
แล้วขั้นตอนไหนเนี่ยยากที่สุดคะในการ
อ่า
การเนี่ยค่ะการตัดตรงเนี้ยค่ะ
ครับ
อ๋อตัดให้มันเป็น
ตัดให้มันเป็นรูปทรง
อันนี้ค่ะ อันนี้จะเป็นอันที่ยากที่สุดเลยนะคะ
ค่ะ
เพราะมันต้องมีตัดและดัดด้วยใช่ไหมนั่นน่ะเออ
เพราะว่าเวลา ใช่ค่ะ เราเวลาเราจะตัดนะคะ เราต้องใช้เลื่อยค่อยๆเลื่อยค่ะ
ครับ ฮะ
แล้วมันต้องใช้ความชำนาญค่ะ
โอ้
แล้วเราก็ต้องเราต้องเอาไปดัดอีกค่ะ มันเลยยากสุดค่ะ
ครับ อ
แล้วดัดืทำไมอ่ะเพื่ออะไรอ่ะ
ม เออ
ไอเนี่ย
ก็เวลาที่เราสอยมะม่วงใช่ไหมคะพี่ ถ้าบางทีมันเป็นแบบตรงๆนะคะ อันนี้ก็จะไปโดนผิวของมะม่วงค่ะพี่ มันก็อาจจะทำให้มะม่วงอ่ะมันเป็นรอยค่ะ มันจะเป็นรอยช้ำ
อ๋อคือการที่มันทิ่ม
เนี่ยค่ะตรงเนี้ยค่ะมัน
ใช่
ลงไป
จะไปทิ่ม
ค่ะใช่
กันมัน
มะม่วงค่ะเราก็เลย
ค่ะ
อ๋อเออเออ
ดัด ด้านนี้ขึ้นมาค่ะ
นี่เป็นไงเลิศป่ะเลิศป่ะ
เออเลิศอ่ะ อุ้ยอยาก เมื่อไหร่จะถึงช่วงสาธิต
นี่นี่นี่กำลังจะถึงอยู่แล้วเชียวครับคุณผู้ชมครับและตอนนี้นะครับหลังจากที่น้องๆเขาได้บรรยายสรรพคุณไปเรียบร้อยแล้วนะเออในช่วงสนทนาสาธุนะครับว่าทองห่อกับทองเก็บชื่อเท่มากเลยทีเดียวมีคุณสมบัติอย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยวคุณผู้ชมจะหาว่าน้องมหนึ่งจากทรงธรรมของเราโม้หรือเปล่า
จ้ะ โมเออ
เออเดี๋ยวจะหาว่าโม้ให้ฉะนั้นแล้วน้องๆพร้อมที่จะสาธิตให้คุณผู้ชมดูไหมคะ
โมหนึ่งเองอ่ะ
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วตามพวกเราไปเลยครับในช่วงสาธุสาธิตไปเลยจ้ะน้องนำเลยจ้ะเอาละครับงานนี้สนุกแล้วครับคุณผู้ชม
เก่งไม่กลัวแต่กลัวช้าเดียวไม่ทันนะถ้าชักช้ารำไรสิ่งที่หวังคงไม่ลอยลงมาจากบนท้องฟ้าเก่งแค่ไหน
คุณผู้ชมครับและตอนนี้นะครับรายการสาธุประดิษฐ์ก็อยู่กันในวัดทรงธรรมนะครับเราจะมาสาธุสาธิตกันนะครับมาสอยมะม่วงวัดครับผมเราทำการขออนุญาตพระภิกษุที่นี่เรียบร้อยแล้วนะครับนะฮะไม่ใช่ไม่ใช่มาขโมยมะม่วงวัดนะคุณผู้ชมแต่นี่คือที่วัดจะมีมะม่วงและเราก็จะได้สาธิตวิธีการทำให้ดูด้วย
มาทำอะไรครับพี่ เรียบร้อยแล้วนะคะ อ่า
ใช่ไหมครับซึ่งวิธีการทำงานมันเป็นยังไงเดี๋ยวน้องดิวจะรับหน้าที่อธิบายให้เราฟังนะครับ
นี่นะคะ ก่อนอื่นเราก็ต้องกลับด้านก่อนใช่ไหมคะ
กับด้านของ
ไม้
ของไม้ทองห่อค่ะ
อ๋อทองห่ออันนี้จะเป็นทองห่อก่อน
อ๋อ เอาให้หัวทิ่ม
เออเออเออ
ใช่ค่ะ อันนี้คือชื่ออุปกรณ์ว่าทองห่อนะคะ
ทองห่ออ่า
แล้วเราก็ใส่ถุงพลาสติกลงไปในท่อเลยนะคะ
เออ อ๋ออันนี้เราจะสาธิตการห่อก่อนใช่ไหมลูก
แล้วเราก็เอาหนังยางนะคะรัดที่ขอบปากถุงค่ะ
นี่อ่า
กลับด้านนะคะ
เสร็จปั๊บกลับด้านนี่คือเตรียมตัวจะขึ้นห่อแล้ว
ดึงก้นถุงออกมาด้วยนะคะแล้วเราควรเจาะรูระบายน้ำที่ก้นถุงด้วยนะคะเพื่อเวลาฝนตกนะคะน้ำจะได้ระเหยออกทางรูก้นถุงค่ะ
อ๋อถ้าถ้ามันขังไว้มากๆมันอาจจะเน่าได้ใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
เออเออเออแล้ว
นี่นะคะ
ยังไงต่อลูก
เราเอาช่องว่างตรงนั้นนะคะ
ช่องว่างด้านบนใช่ไหมครับ
ตรงกลางอะค่ะช่องว่างตรงกลาง
เออ
ที่เราเจาะไว้อะค่ะ
เออ
นะคะเราก็เอาไปสอดกับมะม่วงนะคะให้ก้านของมะม่วงนะคะอยู่ตรงกลางระหว่างช่องว่างค่ะและทีนี้นะคะเราก็เขย่าค่ะ แค่นี้ละค่ะเราก็สามารถห่อมะม่วงในที่สูงได้แล้วนะคะ
ว้าวอันนี้อันนี้เคย จับสถิติเวลาอะไรอย่างงี้ไหมว่าเอ่อระหว่างใช้ทองห่อทองเก็บของเรากับธรรมดาเนี่ย มันเร็วกว่าสักประมาณกี่เปอร์เซ็นต์อะ
เร็วกว่าเยอะค่ะถ้าเราใช้อุปกรณ์ถ้าเราจะปีนขึ้นเองนะคะกว่าเราจะปีนขึ้นไปแต่ละกิ่ง
อืม โอ้โหยากมาก
กว่าเราจะหยิบถุงขึ้นมาห่อรัดอีก
ครับครับ
มันจะยากมากค่ะ
เออ อันนี้ขั้นตอนเดียวเลยนะ
ใช่
คือเตรียมถุงข้างล่างพอขึ้นไปถึงปั๊บลงแง่งปั๊บดึงปึ๊บเลยทีเดียว แม
อัน่นี้มันจะช่วยลดต้นทุนในการห่อและการเก็บไงคะ
คุณผู้ชมครับ พูดถึงลบต้นทุน ทองห่อทองเก็บเนี่ยในการประดิษฐ์เนี่ยต้นทุนเท่าไหร่ ทั้งหมดเลย
สองร้อยกว่าบาทค่ะ
สองร้อยกว่าบาทเองอะเฮ้ยคุณผู้ชมสองร้อยกว่าบาทเองอะครับนี่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมทางบ้านดูแล้วเขาสนใจเขาสามารถเอาไปทำได้ปะห่วงปะ
ได้ค่ะไม่ห่วงค่ะเพราะอันนี้จุดประสงค์ของหนูค่ะที่ผลิตขึ้นมานะคะเพื่อให้ชาวสวนชาวไร่ไปห่อผลไม้ค่ะ
ได้เนอะ ลงเบอร์อะไรอะงวดหน้าแหมมีไม่ห่วงเนี่ยทีนี้เอ้าเอ้าห่อไปแล้วนี่ห่อไปแล้วนี่
ห่อแล้วก็ต้องเก็บห่อแล้วก็ต้องเก็บ
อ่ะ ห่อให้ด้วยเอ้าห่อให้ด้วยอ่านี่เอาละครับ
ห่อห่อให้ด้วยเอาห่อ
หลังจาก
ห่อแล้ว
ห่อไปเรียบร้อยแล้วห่อให้ด้วยไปเรียบร้อยแล้ว
ฉันจะเก็บแล้วนะ
เก็บเลยทีเดียวคุณผู้ชมอย่ากระพริบตานะครับอย่ากระพริบเผลอแป๊บเดียวเสร็จครับคุณผู้ชมครับนี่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 
ฮะ เสร็จเร็วมากเลย
นี่ เสร็จเร็วมากเลยทีเดียว
น้ำใจใครก็ได้มาถือทางท้องช้างดิ
ว่องไวว่องไวครับนี่อ่ะ อ๋อต้องมีคนถืออย่างนี้ไว้ด้วยนะครับ
เขาเรียกว่าท้องช้างนะอันเนี้ย
แป๊บหนึ่งนะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงลูกแป๊บหนึ่ง
ทางท้องช้าง
หาง
แป๊บหนึ่ง
ขอลูกนี้นะพี่
อ่ะ
เดี๋ยวมันหักอ่ะ
อ่าได้
ลูกนั้นนะ
เขาเรียกว่าอะไรนะคะน้องน้ำใจค่ะ
ทางท้องช้างค่ะ
ทางท้องช้าง
ก็มันมันก็
ควรจับถุงอวนนะคะถ้าจับในแนวดิ่งมันอาจจะร่วงไว้ได้ค่ะ
อ๋อถ้าอย่างนี้
เออมันจะมัน
มันก็แตก
บะ
จะมันจะกระทบ
แตกเลยค่ะเพราะว่า
แรง
เออ
เวลาเราเก็บนี่เราจะต้องเก็บมะม่วงสุกค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
ขั้วมันถึงได้หลุดง่ายเพราะว่ามันขั้วมันอ่อนแล้วค่ะ
แล้วถ้าเก็บมะม่วงดิบได้ไหมอะครับ
ได้
ก็ได้ค่ะ
ยาก
ได้ใช่ป่ะอ๋อแต่มันมันจะยากกว่ามะม่วงสุก อืมอ่ะอ่ะ
แต่เท่าที่เห็นก็เร็วนะ
เร็วเร็วมากเลยทีเดียวเอานะครับคุณผู้ชมครับอย่ากระพริบตานะครับอย่ากระพริบตานะครับตอนนี้เสียบเข้าไปแล้ว
อ่ะ ต้องถืออย่างนี้นะ
เสียบเข้าไปแล้ว
เห็นไหมว่า
พี่เขาถ่ายอยู่ปะเนี่ย
ถ่ายอยู่ครับ
แค่นี้ค่ะ
อ่า
ก็แล้วก็กระตุกเลยนะคะ มันก็จะร่วงมาตามถุงอวนค่ะ
กระตุกปั๊บ
โอ้ อ๋อ
นี่คุณผู้ชมมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
ค่ะ
โอ้โห
นี่นะคะมันออกปากถุงเลยค่ะ
ครับนี่ถ้าถ้าเกิดมะม่วงเป็นเด็กนี่มันต้องมีร้องยาฮูกันบ้างนะมันสนุกมากเลยนะมันไหลลงมานะเออลงมาตามรางเลยอะ
อ๋อ เออ
นี่ค่ะมันจะไม่เสียสีด้วยนะคะ
อ่ะ เพราะว่า
นี่
มันมีถุงพลาสติกหุ้มไว้ค่ะ
มีถุงพลาสติกหุ้มไว้ค่ะ
เป็นไง
รสอ่ะ
เป็นไงห่อแล้วแล้วก็ดึงมาด้วยแล้วไอ้ที่ห่อก็ทำให้มันไม่เสียสี
รอบขอบค่ะใช
แล้วคนที่ใช้กระดาษในการห่อนะคะ
่
ครับ
จะต้องขึ้นไปเปลี่ยนบ่อยมาก เพราะว่าฝนตกมันก็เปียก พอฝน
เออใช
ใช่
ตกทีนึง วัน่รุ่งขึ้นเราก็ต้องไปเปลี่ยนแล้ว
โอ้แต่นี่คือถ้า
นะนะ
ต้องใช้ถุงพลาสติกที่ดีกว่าเรา
อุ้ยว้าย
อ่าเรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมครับอันนี้ก็กินได้เลยนะ
อ่ากินได้อุ้ย น้ำดอกไม้อ่ะแค่กลิ่นก็รู้แล้วอ่ะ
นะ อ่าเรียบร้อยเลยทีเดียวนี่
โอ้ย
นี่นี่อยู่ในมือ
ขอน้ำปลาหวานด้วยค่ะ
<laughs> นี่ของวัด
เอาของวัด
อ่าอันนี้เรา
ไม่เป็นไรหรอกหลวงพ่อท่านอนุญาต
เรา เราเก็บไว้เป็นวิทยาทานเฉยๆอีกทีสิลูกตรงนู้นได้ไหม
อ๋อ
ตรงนู้นได้ไหมใจถึงป่ะใจถึงป่ะเอาเลยเอาเลย
ใจอะค่ะถึงแต่ตัวหนูอะค่ะไม่ถึง
<laughs> รอบสองครับคุณผู้ชมครับ
โอ้
รอบสองครับโอ้ยมีการต้องมีการประคองกันเล็กน้อยนะครับ
โอ้ โอ้โอ้โอ้ ฮึบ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 
อ๋อนู่นนู่นนู่นมันต้องเข้าร่องตรงกลางใช่ไหม
อ่ามันเข้าร่องกลางนะแล้วมันก็
แล้วก็ใช้ไอ้ขั้วตรงนั้นปิด
นี่ค่ะ
เออไอ
ปิดเป็นตัว
นี่
ไอ
ปิดขั้วมะม่วง
นะคะแล้วก็กระตุกเลยค่ะ
กระตุกเลย
นั่นไง
อ๋อตรงแง่งนั้นมันจะใช้ปิดขั้วมะนี่โอ้โห
ไม่ทัน
ดูกันไม่ทันเลยทีเดียวนะครับนี่เป็นยังไงครับเห็นไหมคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
ด้วยความรวดเร็วว่องไวและความง่ายดายสะดวกและใช้งานได้จริง
ทำให้
มีคนมาติดต่อขอ
มีคนมาติดต่อขอซื้อเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เล่าให้ฟังนิดหนึ่งลูกเรื่องมันเป็นยังไงคะ
ไป ไปออกงานที่วันนักประดิษฐ์ใช่ไหม
อ่า
เออเออเออ
คะ งานวันนักประดิษฐ์นะคะ
เออ
พอเขาเข้ามาเยี่ยมบูธเขาบอกว่าสาธิตให้ดูหน่อยเป็นยังไง แล้วเขาบอกว่า โอ้โห นี่กูดไอเดียเลยนะ
เออเออ
แล้วก็มีเบอร์ไหมเนี่ยทำขายหรือเปล่า
อืม
โอ
โอ้้คือเขาจะขอซื้อเลยล่ะ
แล้วถ้าเป็นคนอื่นเขาก็อาจจะมาถามว่า นี่น่าสนใจไปออกงานอันนี้ไหมเข้าเข้าค่ายอะไรแบบเนี้ยค่ะ เข้าค่ายเกี่ยวกับคนที่เป็นเก่งทางด้านประดิษฐ์อะค่ะ
อืม โชว์ของโชว์ของ
อุ้ยเจ๋งอ่ะ
โอ้โห และนี่ก็คือทองห่อทองเก็บ ที่พวกเราเอ่อเด็กมัธยม
ต้นเท่านั้นเองนะ
ปีที่หนึ่งด้วยมห่นึ่งเองอะ
ใช จากโรงเรียนวัดทรงธรรม
นะได้สาธิตให้เราดูเรียบร้อยแล้วว่าทองห่อทองเก็บเป็นยังไง
จ้ะ ใช่
ทีนี้เดี๋ยวเราก็คงจะต้องไปฟังแล้วนะว่าตั้งแต่เป็นนักประดิษฐ์คิดค้นอะไรมาอย่างเงี้ยผ่านอุปสรรคอะไรกันมาบ้างแล้วก็สำเร็จไปแค่ไหนแล้วสำหรับทองห่อทองเก็บแล้วก็อนาคตข้างหน้าของทองห่อทองเก็บเนี่ยจะเป็นยังไง
จ้ะ อ่า
อ่า และเชื่อแน่ว่าอนาคตของน้องๆข้างหน้าด้วยนะครับอันนี้
ค่ะ
ไปไกลเลยทีเดียวนี่แค่มหนึ่งกันเท่านั้นเองนะ
รับรองได้เลยทีเดียวค่ะ
นะถ้าอยากรู้
ไม่ธรรมดา
อยากรู้รายละเอียดนะครับตามพวกเราไปนะครับเดี๋ยวพาน้องๆไปนั่งคุยกันในช่วง
สาธุสกิจค่ะติวติว
ติวติว